สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่าและนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Draconia Saga นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการทำค่า strength นะครับผม ตอนนี้มีอยู่ที่เท่าไหร่แล้วอยู่ตอนนี้อยู่ที่ ห้าพันหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเออบางคนที่เขาแบบสายสุลต่านจริงๆ อาจจะไปจะเจ็ดแปดพันได้สบายๆนะ Attack ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย อันนี้เติมแค่หลักพันนะครับ อันนี้บอกได้เลยว่าใครๆก็เล่นตามได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบสุลต่านมีคิดว่าถ้าเอาหลักการนี้ไปทำนะโอ้น่าจะ สองหมื่น สองหมื่นสาม สองหมื่นห้า สบายๆนะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะคำถามยอดฮิตเลยนะ โอ้ระหว่าง strength กับ Int นะครับ ก็เพื่อนๆลองกดดูที่ strength เห็นไหมมันก็ได้ P Attack กับ Crit Damage เหมือนกันเห็นไหม Int ก็ได้ Crit Damage เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นในส่วน M Attack มีสรุปแบบเข้าใจง่ายๆก็คืออ่ะ ถ้าเป็นสาย Lancer ธนูให้เอา P เอ่อ strength เลยครับเอ Int ไม่ต้องนะ Int จะเอาทำไมอ่ะ เพื่อนๆเออ Lancer กับ Lancer กับธนูไปเอา Int ได้ M Attack มันไม่ได้แรงนะเว้ย Crit Damage ได้เหมือนกันครับเห็นป่ะเพราะฉะนั้นควรรีให้หมดเลยเห็นป่ะมีรี Int หมดเลยนะครับ อ่าแล้วต่อไปถ้าเกิดเป็นในส่วน Dancer กับ Wizard เอาอะไร Dancer กับ Wizard ก็ต้องเอา Int ครับก็ไปรี strength ออกให้หมดเพราะไม่มีเหตุผลต้องเอา P Attack ไปทำไมถูกไหมประมาณนี้นะ เอ่อถ้าเอาแรงก็ กายภาพไปเอา strength ถ้าเกิดเป็นพวกสายเวทไสยศาสตร์ก็ไปเอา Int ส่วนค่า Vit กับ อาร์ เอส แอล ควรจะต้องมีครับ ไม่จะเป็นอาชีพไหนก็แล้วแต่เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นท่าเอ่อเพิ่มความถึกนะเห็นไหม เอช พี Crit Res อาร์ เอส แอล จะได้ในส่วน Defense ด้วยแล้วก็ Crit Res สองค่านี้ยังไงก็ต้องทำให้ balance กันนะครับ หรือจะไม่อ่าสำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UGPhone นะครับ ค่าบริการแค่ แปด บาทต่อวันนะครับ เจ็ด วันแค่ สี่สิบเก้า บาท สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย อ๋ออย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะ สามารถเปิดได้ทุกเกมนะครับแต่ว่านะครับต่อไปนะครับ UGPhone ก็จะมีในส่วน สาม ระบบนะครับสามระดับนะครับ ก็จะมีในส่วน ยู วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วน สาม จี กับสาม กิกนะครับ สามสิบ กิกนะครับ แล้วก็ จี วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วน สี่ กิกนะครับ แล้วก็ เอส วี ไอ พี สิบหก กิกต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี สี่ ชั่วโมงนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด เจ็ด วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับ balance ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ว่า strength กับ Int ควรจะต้องเอ่อเลือกให้ตรงสายนะครับ อย่างบางคนที่แบบว่าเล่นไปตอนนี้เฮ้ยทำไมผมไม่เก่งทันทีครับ ก็คุณไม่ได้รี status หรือเปล่า อย่างเช่น Lancer มีเห็นหลายคนมากนะ strength สองพันอย่างเงี้ย Int Int สองพันห้าเป็น Lancer สายฉลาด tank เป็นแบบเขาเรียกว่านะแท้งสายฉลาดหรอนะเออแบบประมาณถือโล่ไปเลยแล้วคิดเอ้ยเดี๋ยวขอคำนวณแป๊บนึงนะเฮ้ยบอลมันจะต้องตบสี่สิบห้าองศาแน่เลยว่าเราต้องกระโดดตีลังกาหลบมุมตรงนี้ <laughs> ไม่ใช่นะอันนั้นไม่ใช่นะเออรีไป strength ก็คำนวณได้นะไม่ไม่จำเป็นต้องเป็น INT นะครับอ่ะต่อไปในส่วนการ status ใช่ไหมถ้าเกิดสมมุติเราจะเอารี INT ออกก็หลักๆเป็นอะไรนะครับก็จะเป็นในส่วนอะไรนี่เห็นไหม INT เป็น strength นะครับถ้าเกิดเป็นสายเวทสายไสยศาสตร์อย่าง Dancer Wizard ก็เอา strength เป็น INT แค่นั้นเองจบแล้วหลักการเดียวกันอย่างอื่นเหมือนกันหมดเลยจบแต่ว่าในส่วน off มันจะมี off เห็นมาเป็น strength บวกสี่สิบสามถ้าเกิดเป็นธนูกับ Lancer ก็ควรเอา strength ครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในส่วน Wizard กับ Dancer ก็ควรจะเอา INT ไม่ควรเอา strength อ่าเห็นป่ะส่วนใหญ่หมีก็จะรี INT ไป strength นะครับเห็นป่ะแล้วก็เป็น strength cri damage cri damage ได้หมดเลยสายไหนก็ได้ครับ Wizard ก็ติด cri ได้นะครับพลังทะลวงก็คือเวลาเราไปตีหลอดเหลืองๆข้างล่างบอสเพื่อนๆสังเกตไหมที่พอหลอดเหลืองบอสเต็มเมื่อไหร่อ่ะบอสมันจะขึ้นแจกเลือดอันนั้นแหละครับมันคือการทำลายเกราะของบอสนั่นเองประมาณนี้นะนี่เห็นป่ะมีจะเน้น strength เอ่อ option สีเขียวกับสีฟ้าเนี่ยมีแนะนำให้เพื่อนๆหา option สีฟ้าครับสีเขียวมันจะบวกน้อยกว่าเยอะนะถ้าเกิดเป็นไปได้ใจป้ำหน่อยก็ซื้อของทองห้าสิบมาเลยก็ได้ตอนนี้มันขายถูกนะประมาณสามพันสี่พันหมื่นหนึ่งเองเพื่อนๆดึงออกมาเลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวหมีทำให้ดูดีกว่าครับตอนนี้หมีก็ยังทำไม่ครบแต่ INT เป็น strength หมีไม่ต้องแล้วไงคือคืออันเนี้ยหมีบอกจริงนะเพื่อนๆจะเอา op ค่าอื่นก็เอาได้ครับแต่ว่าไอ INT ไป strength เนี่ยหมีบอกได้เลยว่าดาคายเราเยอะมากเลย op INT ไป strength เนี่ยหมีเยอะมากเดี๋ยวหมีให้ดูครับอันนี้ไม่มีนี่เห็นไหม op INT ไป strength แล้วอ่ะหนึ่งแล้วอ่ะเห็นไหม INT ไป strength ยี่สิบหกนะครับเห็นไหม op INT INT ออก INT ออกไป strength ออกมันออกเยอะมากนะอันนี้ดีหน่อยโบนัสทวีคูณ damage นะครับเห็นไหม INT ไป strength แล้วโอ้โห INT ไป strength แล้วนะครับอ่ะเห็นไหม INT ไป strength แล้ว INT INT ไป strength มันเยอะมากถ้าเกิดเรากด option ของมังกรนะครับโหเยอะมากนะหลักการเดียวกันก็เหมือนกับ strength เอ่อถ้าเกิดเป็นสายเวทก็ strength รีไป INT ประมาณนี้นะครับอ่าเห็นไหมตอนนี้ INT ไป strength นะครับเห็นไหม INT ไป strength อยู่แล้วเห็นไหมคือจริงๆแล้วเราเรารีจากมังกรก็ได้ครับ INT ไป strength แบบง่ายๆเลยนะเห็นไหม INT ไป strength หกสิบห้านะครับเนี่ยมีทุก op เลยเห็นไหมอุ้ยอันนี้ strength ไป INT อันนี้อันนี้ไม่บนเดี๋ยวมีต้องแก้หน่อยครับแล้วก็อันนี้ INT ไป strength โหแต่ถ้าอันนี้ถ้าจะ save นี่ฉันน่าจะต้องจ่ายเยอะแน่นอนนะดูแล้วเออเสียแค่สองเองว่ะอันอื่นรีใหม่ได้เลยอืม หมดแล้วครับไม่มีเดี๋ยวไว้ก่อน นะทุกทุกเอาง่ายๆทุกมังกร INT ไป Strength เยอะมากครับ นะ INT ไป Strength สองออฟเลยเห็นไหม เพราะนั้นอย่างที่หมีบอกครับให้เออเพื่อนๆมานั่งปลดมังกรจะง่ายกว่าเนี่ย กำเนิดใหม่นะครับเนี่ยเพื่อนๆมากดตรงนี้มันสามารถรี INT ไป Strength หรือว่า Strength ไป INT ง่ายมากครับ แล้วส่วนเออพวกของใส่ไม่มีแนะนำในเมื่อ INT Strength เพื่อนๆเออสามารถหาจากออฟมังกรแล้วก็อาจจะเอาอย่างอื่นมาก็ได้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลย option มีอะไรบ้างที่ควรเอาใช่ไหม P Attack คีความถนัดทั้งหมดอันนี้มันจะบวก status หมดเลยสี่ค่าแล้วก็พลังทะลวงสี่ค่านี้ก็ได้ครับแค่นี้ก็ถือว่าดีมากแต่บางแต่บางออฟมันก็จะมีอันนี้นะเวลาติด critical มัน heal ฮะเอออันนั้นก็ใช้ได้อยู่ไว้ไว้สำหรับบอทมังกร บอทยาวๆอ่ะเพราะว่าเลือดมันเด้งมันทำให้เราตายยากนะครับประมาณนี้นะอันนี้แต่เพื่อนๆเลยเพื่อนๆชอบแบบไหนก็เลื่อนเอาประมาณนี้นะครับ ดูมีดูก่อนนะถ้าจะเอาออฟแบบแจ่มๆเลยใช่ไหม อันนี้ก็ดีนะเอาจริง INT ไป Strength เออหมีว่าแบบเนี้ย แต่มันมี INT Strength หมดทุกอัน อันนี้มีสรุปให้เลยนะครับจริงๆเอ่อ INT ไป Strength ไปเอาจากออฟมังกรได้เยอะแยะมากเลยแต่อันนี้สำหรับเพื่อนๆนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบยังไม่ได้เปิดมังกรจะไม่ได้ option ยังยังแบบยังไม่ได้ตีบวกก็อาจจะเอา INT ไป Strength เนี่ยเออเอา option อาวุธเอาก็ได้ประมาณนี้นะครับอันนี้แต่เพื่อนๆเลย อันนี้อันนี้เดี๋ยวหมีรีให้ดูนะมีมีอันนึงเขียวอยู่อ่ะ เสื้อนะครับเดี๋ยวหมีซื้อเสื้อ อ่ะเดี๋ยวมีจะซื้อเสื้อหา Strength ออฟฟ้าครับเดี๋ยวหมีจะซื้อเสื้อ Strength อ่ะหมีซื้อสองอันเลยเพราะอันละหมื่นเองสบายสบายใสๆนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมมาซื้อรีมาเออไม่แนะนำไม่แนะนำเอาของฟ้าเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ออฟม่วงมันไม่ค่อยออกออฟฟ้ามันไม่ค่อยออกนะครับ ส่วนใหญ่มันจะออกออฟเขียวมากกว่า นี่ Strength เจ็ดสิบแปดเนี่ยครับเห็นไหมนี่อย่างที่เราต้องการเลยครับนี่ เอาเงินไม่พอ โอ้โหตอนนี้ปัญหา ปัญหาใหญ่โตเลยครับเงินไม่พอจริงนะไม่รู้จะทำอะไรแล้วมัน ซื้อร้านทองนี่หมีซื้อไปหมดแล้วไม่มีแล้วครับ ฮะได้ฟรีตัวหนึ่งเนี่ยเออยังดี เอ่อมีอะไรขายได้บ้างครับเนี่ยเอาเงิน หมีไม่มีเงิน อ่านั่นแหละครับก็อย่างที่บอกคือเพื่อนๆก็อย่าลืมไปคัดออฟเอาให้เอาให้เป็นฟ้าหมดนะครับมันจะได้บวกเยอะๆเนาะ เอ่ออยากรีมากเลยแต่รีไม่ได้ครับเงินไม่พอนะครับ เนี่ยอย่างอันนี้ก็ควรจะเอา strength ไปใส่เปลี่ยน strength ครับเห็นป่ะออฟฟ้ามันบวกกว่าออฟเขียวประมาณเท่านึงเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดอันนี้มีสมมุติให้เลยนะถ้าเกิดใครทำออฟมังกรมาแน่นๆแล้วอะเพื่อนๆจะรู้เลยว่า INT ไป strength มันหาง่ายมากครับส่วนอ่ะต่อไปเราควรหาออฟอะไรใช่ไหมก็อย่างที่หมีบอกครับ เอาอันนี้เป็นเกณฑ์แล้วกันอ่ะ เพียแท็ก critical ค่าความถนัดทะลวงหรือ strength ก็ได้ครับได้หมดเลยอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยเอ๊ะทำไมอาวุธหมีไม่มี strength วะ อาวุธมันไม่มี strength หรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถึงมีไปหมีก็รีไม่ได้อยู่ดี โอ้โหอาวุธ Lancer ก็ยังหมื่นหนึ่งเลยนะ เชื่อเลยยอมยอมใจราคามากเลยครับราคา Lancer คนเล่นเยอะ ทีแท็กร้อยแปดสิบเจ็ดไม่ถึงครับของเก่า โอ้ มันไม่มี strength หรอวะในอาวุธอะเออมี strength นี่ว่าโอเค อ่าก็ อย่างนี้เอาเอา strength เอาอะไรดีความถนัดออกดีวะ อืม ความถนัดสิบหกสี่แต้มหรอมันก็ประมาณสามสิบสอง หกสิบสี่แต่เราชอบโดยตรงมากกว่าแต่จริงๆมีไว้ก็ดีเอาหมีเอาทะลวงออกแล้วกันเอออย่างนี้ก็ได้ ตังไม่มีครับอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับก็พยายามหาคือค่าความถนัดมันก็บวกในส่วนวิทย์ด้วยนะ อาร์ เอส แอล ด้วยแล้วก็อินด้วยนะครับก็บางทีเราได้อินมาเราก็สามารถรี status เอาไปใส่เพิ่มก็ได้นะประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวมีต้องไปหา strength ฟ้ามันจะได้แบบแรงๆเลยนะครับแต่มีคงจะไม่เอาอินอินไป strength แล้วเพราะว่า หมีไม่มีอินให้รีแล้วไงเห็นว่าหมีรีจนแค่ออฟมังกรมันก็รีออกหมดแล้วอะเออ เออต่อไปอ่ะอ่ะเอาเงี้ยเงี้ยเดี๋ยวหมีถอดไอ้นี่ให้ดูดีกว่าถ้าอินไป strength หมีถอดออกหมดเลยอะ ดูดิมันจะยังขึ้นไหม เออลองดูดิว่าแค่ออฟมังกรมันพอไหมอ่ะลองถอดไปสี่ชิ้นอ้าวพอแล้วจริงๆด้วย โอเคก็ประมาณนี้นะครับ งับ อันนี้เดี๋ยวต้องไปรีออกสักนิดนึง โอ้นี่ strength เจ็ดสิบแปดเลยอะเยี่ยมเลย เสื้อหมีออฟไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนนะครับ เนี่ยอันนี้จบเลยเนี่ยแค่รีเอา strength ของอีกเสื้อหนึ่งมาใส่ก็เรียบร้อยแล้วจบแล้วแรงโคตร อ่ะก็ประมาณนี้ครับ ก็เอาเป็นว่าแนะนำการทำออฟนะครับ ก็ได้มาจากสองค่านี้ แล้วก็เป็นในส่วนกิจกรรมอย่าลืมไปกินผลไม้ด้วยนะครับ พยายามกินให้เต็มด้วยนะ เก้าร้อยยี่สิบ นะครับแต่เดี๋ยวพอเลเวลเพิ่มไปมันจะค่อยๆเพิ่ม stat ยังไงก็ต้องกินไปเรื่อยๆอยู่ดีเนาะ พยายามเล่นกิจกรรมแล้วกัน แต่ว่า หมีก็ไม่ค่อยมีเวลาแต่ก็พยายามอยู่นะเนี่ยอีเวนต์เนี่ย ปาร์ตี้ลูกกวาดอะไรพวกนี้ครับยังไงก็ต้องไปเล่นนะครับ เออแล้วก็เป็นในส่วนประดับพวกนี้ก็อย่าลืมไปเลื่อนขั้นเห็นไหมหาค่าตรงกับเรา strength กับ Vit อะไรแบบนี้นะครับ อาร์ เอส แอล ก็พอได้อยู่ถึกอยู่ใช้ได้อยู่กับอาชีพเรานะครับนะ เอช พี Strength Ki Defense นะครับ ประมาณนี้ อ่า อันนี้ โอ้อันนี้ Int ก็ไป Strength อันนี้ดีนะเนี่ยปอกมือใช้ได้เลย เอาออฟอะ อ่ะ ประมาณนี้ครับ อ่าเผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการรีออฟว่าเฮ้ยอาชีพอะไรควรอะไรแบบนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ อันนี้สรุปให้นะเอ่อออฟที่เราไม่ใช้อย่าง Int ออฟที่มันจะมีให้เราเลือกแค่สองออฟครับคือ Strength กับ Int สายกายภาพก็เอา Strength ให้หมด สาย Int ก็พวก Wizard พวก Dancer ก็ไป Int รีออกให้หมดเลยมันไม่มีความสำคัญครับ อันนี้พูดจริงๆนะ เพราะว่าอย่างที่หมีบอกอ่ะเห็นไหม Strength มันก็ได้ P Attack กับ Cri Damage ซึ่งมันโดยตรงกับกายภาพ P Attack ใช่ป่ะถ้าเป็น Int ก็ M Attack แต่ถ้าเกิดสมมติ Lancer จะไปใส่ M Attack มันก็ไม่ได้เลยถูกไหมครับ ประมาณนี้นะ เหมือนกันถ้าเกิดเป็นในส่วน Wizard กับ Dancer ไปเอา P Attack มันก็ไม่ได้อะไรเลยถูกไหมครับ ก็ต้องไปเอา Int ประมาณนี้ อ่ะขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้อ่ะแล้วเจอกันนะครับ